ตอนนี้ก็อยู่สนุกที่ Ice skate นะคะ
จังเลย สวัสดีครับ
ก็
อยู่ที่ไหนคะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9
แล้วเป็นไงบ้าง
หนุกสุดๆครับ
สนุก สนุกมากเลยค่ะ
ไหนแม็กโชว์ step
จ้า เอาเลยเอาเลย
เอามาตรงนี้ได้ โอ้โห มาครั้งแรกอะเนี่ย เมื่อกี้ลงไปป้าบแล้วเนาะ
ครับผม
ไหนสตาร์เป็นไง เป็นไง ดีขึ้นแล้วค่ะ ทรงตัวได้แล้วเนาะ อ่ะ เราค่อยๆไปกัน
ก็จับขอบอยู่ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าสนุกมาก สนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าก็กลัวลมนิดนึง
เออ อ่ะป๊าเราเดินหัดเดินเนาะแต่เก้เป็นไงครับ
โอเคครับ ต่างจากตอนแรกนิดหน่อย
ครับ